สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้พามาเบิง เอ่อการเลี้ยงไก่บ้านเนาะครับพี่น้อง คือว่าตอนนี้ เป็นการต้องการของตลาดหลายเนาะพี่น้องราคาก็ดี เลี้ยง จนบ่พอขายเนาะพี่น้อง บ่พอขาย จน ผลิตออกบ่ทันเนาะครับ ความต้องการก็ราคาก็ยังดีเนาะครับพี่น้อง ราคาก็ บ่ต่ำกว่าร้อยเนาะครับกิโลละร้อย ตอนนี้ ยังบ่พอขายครับ คนก็ถามว่า มีไก่ เอ่อขายบ่ ตอนนี้ยังผลิตบ่ทันเนาะครับ ตอนนี้ เลี้ยงไว้ก็ประมาณ สามสิบ สี่สิบตัวเนี่ยพี่น้อง คือผลิตออกมาบ่ทันครับ ต้องการ เอ่อเพิ่นต้องการหลายอยู่ครับ ช่วงนี้ก็กำลังสิพอได้ขายแน่ละครับ ช่วง เอ่อ นี่ก็เริ่มใหญ่แน่ละครับเนาะ ก็มีคละกันไปเนาะครับ เพราะว่าผมก็ เพิ่นสั่งมาผมก็ขายไปแน่เนาะครับ แล้วแต่ออเดอร์นะครับผมตอนนี้ก็ มีแน่ประมาณ นี่ก็ ประมาณกิโลกว่าเนาะพี่น้องเนาะกำลังใหญ่นี่ครับ เป็นไก่ไก่บ้าน แล้วก็มีไก่ตีนำเนาะครับ ไก่ส้นเนาะพี่น้องเนาะก็เลี้ยงผสมกันไปเลยเนาะครับ ตอนนี้ก็ บ่ได้ เลี้ยงให้หัวอาหารเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าผมปล่อยเป็นธรรมชาติเนาะครับ ก็ให้ มีรายได้เสริมเนาะครับในในครอบครัวเนาะครับพี่น้องผู้ใดที่มาเฮ็ดเกษตรแบบ เอ่อบ่าววุฒิเนาะครับ ผมก็สิเลี้ยงไก่เนี่ยพี่น้องนี่พื้นที่ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับ บริเวณอันนี้ก็เป็นคอกคอกไก่เนาะครับธรรมชาติเนาะครับเลี้ยงปล่อยให้หากิน หญ้าเนาะครับ หากินผักกินหญ้า ก็ ให้เขานะครับ เขาปลายแน่เขา เขาเปลือกเนาะครับก็สิเลี้ยงแบบธรรมชาติมากกว่า ถามว่าการเจริญเติบโตของไก่นี่ก็ ปกติก็สามเดือนสี่เดือนเนาะครับก็ได้ขายแล้วนะครับผม แต่เอ่อเลี้ยงธรรมชาติแบบนี้ผมก็บ่ได้ให้หัวอาหารก็บ่ได้ลงทุนอิหยังหลายเนาะครับพี่น้องหัวอาหารเราก็บ่ได้ลงทุน ถ้าเปรียบเทียบกับ เอ่อเราเลี้ยงเลี้ยงไก่ ไก่พันธุ์เนาะครับไก่ไข่แล้วก็เลี้ยงเป็ดเป็ดไข่จั่งซี้ก็ มันก็ต้องใส่อาหารหลายเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ได้ให้กินหัวอาหารมันก็สิบ่ได้มันก็สิบ่ไข่ กับเป็ดก็คือกันเนาะครับผม ก็ มาเลี้ยงไก่บ้าน ผมว่ามันก็ตอบโจทย์อยู่เนาะครับพี่น้อง เพราะว่า แถวบ้านเฮาเนาะครับ เพิ่นก็ต้องการหลายอยู่ไก่บ้าน ก็สิมี รสชาติดีเนาะครับพี่น้อง คนก็ต้องการหลาย แล้วก็ราคาก็ดีนำเนาะพี่น้องเนาะ ผมว่า เป็นการ เลี้ยงนี่เลี้ยงแบบธรรมชาติ ถึงว่าเฮาบ่ได้ลงทุนอิหยังหลายเนาะครับ ก็ปล่อยบริเวณ รอบๆของพื้นที่ของบ่าววุฒิก็ ก็สิมีเลี้ยงเป็ดนำเนาะครับ เป็นเป็ดเป็ดเอ่อ อีเหลียงเนาะพี่น้องเนาะ ผมเลี้ยงไว้ฝั่งทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแต่ว่าตอนนี้ก็คือผมเลี้ยง ไก่บ้านไว้แถวบ้านเพิ่นก็สั่งมาอยู่เรื่อยอยู่ครับ ก็ขายกิโลละร้อยเนาะพี่น้องเนาะก็นี่ก็ สิได้พอขายแน่ล่ะครับ เพราะว่าใส่ประมาณกิโลหนึ่ง ก็เริ่มมีแล้วครับ แล้วก็มีใส่ กำลังน้อยๆผมบ่ได้จับ แยกออกจากกันนะครับก็เลี้ยงร่วมกันนี่แหละพี่น้อง เลี้ยงรวมกันไปเลย ครับก็มีหลายๆไซส์เฮาก็ได้พอได้ขายเนาะครับเพิ่นอยากได้ประมาณไซส์จักโลจังซี่เฮาก็จับให้เพิ่นเนาะครับ การลงทุน เฮาก็มีแต่ข้าวเปลือกเนาะครับ ข้าวเปลือกแล้วก็ เอ่อข้าวปลายเนี่ยให้มา ข้าว ข้าวปลายก็คือให้หมูไก่น้อยๆ มาหว่านให้กินนำเนาะครับ ก็เลี้ยงผสมกันไปเลยเนาะครับผม นี่บริเวณพื้นที่ของบ่าววุฒิก็สิปล่อยให้ มันหากินผักกินหญ้าอยู่แถวๆนี่แหละครับผมถ้าเปรียบเทียบไปเลี้ยงไก่ไข่ผมก็เคยเลี้ยงแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็มันก็บ่ บ่คุ้มเนาะพี่น้องเนาะคันสิมาเลี้ยงหลายๆเฮาก็ใช้ เอ่อ อาหารหลายเนาะผมก็ ให้จุดนี้ก็เฮาก็สู้บ่ไหวแต่ว่าบางท่านที่ประสบความสำเร็จก็มีหลายเนาะครับผมที่ว่าเพิ่นเลี้ยงไก่ไข่แล้วประสบความสำเร็จ หลายหลายหลายท่านที่เพิ่นเฮ็ดได้ แต่ว่าผม ใน ที่ผมเคยเลี้ยงมาเนาะครับผมก็ต้นทุนมันก็สูงเนาะครับ เฮาเฮาสู้อาหารบ่ไหวเนาะครับก็ผมว่ามาเลี้ยง ไก่บ้านนี่คือคือตอบโจทย์ ได้อย่างดีเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ได้ลงทุนอิหยังหลายเฮ็ดคอกเฮ็ดอิหยังหัวอาหารเฮาก็คันพอมีทุนแหน่เฮาก็ เสริมหัวอาหารก็ได้เนาะครับหัวอาหารก็สิได้ใหญ่เร็วเฮาก็สิได้ เอ่อ ความต้องการของตลาดก็สิ เฮามีผลผลิตให้จำหน่ายออกไปก็ได้เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ผม จุดนี้ก็คือเลี้ยง เลี้ยงไก่บ้าน ก็ปล่อยธรรมชาติเนาะครับ ก็ สามารถสร้างรายได้เฮาเฮาเลี้ยงบ่หลายก็ได้เนาะพี่น้องสำหรับ คนที่บ่มีทุนหลาย อย่างผมนะครับบ่มีทุนหลายเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงแบบบ้านๆเลยคือว่าเลี้ยงแบบบ้านๆเลยครับ แต่ว่าเฮาก็ สามารถมีรายได้ ให้กับครอบครัวได้เนาะครับผม นี่แหละครับก็ให้พี่น้องลองผู้ใดบ่มีทุนหลายนะครับก็ลองเลี้ยงเบิ่ง เลี้ยง สิบ ยี่สิบโตครับก็โตละร้อยเนาะพี่น้องเนาะเอาตีเฉลี่ยกิโลละร้อยก็ คันว่ามันโตใหญ่ใส่ใส่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่นี่ก็ใส่ใส่ละโลแล้วเนาะครับนี่ ใส่โลนึงแล้ว พร้อมก็สิได้ขายแล้วนะครับ ความต้องการเพิ่นก็สิสั่งมาเรื่อยๆนะครับเฮาก็พอได้ใช้ในครัวเรือนเฮาเนาะครับการเลี้ยงไก่บ้าน บ่พอขายพี่น้อง เลี้ยง ก็โอกาสต่อไปก็สิ ขยับขยายขึ้นเป็นหลายตัวครับไก่แม่ก็ ประมาณสิบ สิบกว่าแม่แหละครับ ปัญหาอุปสรรคก็คือตอนนี้ที่ว่ามันบ่ได้ผลผลิตเพราะว่าเราเลี้ยงธรรมธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงอยู่ทุ่งนานำเฮาก็ สิมีกาเนาะครับพี่น้องเนาะ กากาสิมากินไข่ นี่แหละ ไก่เฮาก็สิบ่ได้ ผลผลิตออกมาบ่หลายเนาะครับ ไก่เฮาสิบ่หลาย แม่หนึ่ง ลางเทื่อที่หลายสุดนี่ก็ ฟักออกมาก็สิประมาณสิบสี่ สิบห้าโตวเนาะครับคันว่ากาบ่มากินบ่มา รบกวนนะครับผม ก็คือเฮาสามารถสร้างรายได้ ให้กับครัวเรือนเฮาได้เลย เลี้ยงแบบง่ายๆพี่น้อง ผมว่า ดีกว่าเลี้ยงไก่ไข่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าววุฒิก็เคยเลี้ยงมาแหละไก่ไข่แต่ว่าผมผมสู้อาหารบ่ไหวเนาะครับ คันเลี้ยงว่าพอได้กินไข่สิบ ยี่สิบตัวนี่ก็พอได้อยู่นะครับเนาะ คันว่าเลี้ยงหลายๆก็เฮาเฮาทุนบ่หลาย ก็สู้บ่ไหวก็มาเลี้ยงผมว่าเลี้ยงไก่นี่แหละปล่อยธรรมชาติเลี้ยงไก่บ้านนี่แหละ เลี้ยงไปธรรมชาติ ปล่อยให้หากินผักกินหญ้าตามธรรมชาติถึงว่าสิบ่ บ่ใหญ่เร็วเนาะครับ ก็เฮาก็ พอมีไก่ขายให้พี่น้องเพิ่นสั่งมาเนาะครับก็สั่งมาเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ผมว่าราคา โลละร้อยนี่ก็ถือว่าบ้านเฮามันก็ราคาราคาดีอยู่เนาะครับผม แถวบ้านเฮา มาเลี้ยงไก่บ้าน ก็ตอบโจทย์อยู่นะพี่น้องเนาะ สามารถสร้างรายได้เฮา นี่ปล่อยธรรมชาติ ผมก็ปลูกไผ่ไว้เนาะ ข้างๆก็หากินผักกินหญ้าก็สิให้อาหารเช้าแลงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นคอกเป็ดผมเลี้ยงเป็ดอีเหลียงไว้เนาะพี่น้อง เลี้ยงเป็ด เป็ดอีเหลียง สิบสามโตว นี่พี่น้องกำลัง เป็น เห็นเป็นเสือกักอยู่ให้พี่น้องได้เห็นนำเนาะ นี่ครับอยู่ตรงนี่เป็ดอีเหลียง สั่งมาเลี้ยงลองลองเลี้ยงเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะยายเพิ่นอยากเลี้ยงผมก็ เฮ็ดคอกให้เพิ่นเพิ่นอยากเลี้ยงก็ลองลองเบิ่งเนาะครับ เฮาก็ใช้ต้นทุนบ่หลายเฮาก็มาลองลองเลี้ยงเบิ่ง เอ่ออยู่ใต้ฮ่มไผ่ บริเวณนี่ผมสิ เอาไว้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่แหละครับอยู่บ้านเฮา นี่ก็สิเป็นบ่อปลาบ่อปลาดุก เป็นบ่อปลาดุก นี่ครับ พี่น้อง ปล่อยไปสองร้อยโตนะครับ อันนี้บ่อไปเฮ็ดเป็นคลองน้อยๆครับ ไว้ กินในครัวเรือนเนาะครับ มันเหลือกะเฮากะขาย นี่ครับ เป็นปลาดุกบิ๊กอุย ผมผมขุดด้วยมือเองเนาะครับตัวนี้ ขุดคลองใส่ไก่ ยาวก็ประมาณห้าเมตรเนาะพี่น้องเลิกผมขุด เลิกเมตรหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับเลี้ยงแบบผสมผสานไปเลยนะครับเฮามีปลา มีเป็ด มีไก่นี่แหละครับ ถือว่า เลี้ยงไก่นี่ผมว่า ราคาดีตอบโจทย์ กับเกษตรกรอย่างเฮานะครับมาอยู่ บ้านเนาะครับนี่สร้างอาชีพคันผู้ใด มีทุนแน่เนาะครับผมว่าโอเคเลยครับ เลี้ยงแบบเฮ็ดโรงเรือนก็ได้เนาะครับ เฮ็ดโรงเรือนไว้เฮา เฮ็ดระบบการจัดการอย่างดีนี่ก็ผมว่า สามสี่ เดือนนี่ก็ได้ขายตลอดนะครับเพราะว่าความต้องการของตลาดหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับผมคันชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าววุฒินำเนาะครับผม